โยอริโยมหาเถโร
อะระหังอภิญญาทโร ปฏิสัมภิทัปปโตเตวิโชพุทธสาวโก ภาหุเมตตาทิวาสโนมหาเถรานุสาสโก อาภาทันเยวาสุชีวติอภินันทีคุหาวนัง โสโลกุตโรนาโมอัมเหหิอภิปูชิโต อิทาธานุปมากัมมะกุสเลโนนิโยชเย ปุตตเมวะปิยังเทสีมาคาพลังวาเทสติ การามาสาลีริกาธาตุวาชิรัญจาปิวานิตัง โสโลเกจะอุปันโนเอเกเนวะหิตังกโร อายังโนโคปุญญาลาโภอัปปมัตโตภเวตโพ สาธุกันตังอนุตตริสามยังวเรนะสุภาสิตัง โลกุตโรจะมหาเถโรเทวตานรปูชิโต โลกุตระคุณังเอตังอหังวันทามิตังสทา มหาเถรานุภาเวนะสุขังโสถีภวันตุเม พระมหาเถระผู้เป็นอริยเจ้าองค์ใด เป็นพระอรหันต์ทรงอภิญญา ผู้บรรลุปฏิสัมภิทา พุทธสาวกผู้ได้วิชาสาม มีเมตตาต่อคนทั้งหลาย เป็นวิหารธรรม พระมหาเถระ ผู้ชำนาญในการสั่งสอน ดำรงชีวิตอมตะ ยินดีในการอยู่ป่าคือถ้ำ พระมหาเถระ องค์นั้นมีนามว่าอุตระ อันพวกเราบูชาอย่างยิ่ง เพราะอาศัยคุณธรรมในองค์ท่าน ชักชวนพวกเราประกอบกุศลทั้งหลาย ท่านให้ความรักพวกเราเหมือนบุตร แสดงมรรคและผลเท่านั้น พระธาตุของท่านส่องประกายดังเพชร พระมหาเถระ อุบัติขึ้นในโลก และทำประโยชน์โดยส่วนเดียวด้วย นับเป็นบุญลาภของพวกเรา อันหาประมาณไม่ได้ พวกเราจะกระทำตามคำสั่งสอนของท่าน อันเป็นยอดสุภาษิต อันหนึ่ง พระมหาเถระนามอุตระ เป็นที่เคารพบูชาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าจะกราบไหว้บูชา คุณของพระอุตระตลอดกาลทุกเมื่อ ด้วยอานุภาพแห่งพระมหาเถระ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อเทอญ